มื้อนี้แดดฮ้อน ไปไสบ่ได้พักในจักมื้อไปขึ้นตะเขาตะป่าหลายสิตายละร่างกาย
เศร้าเมื่อยก่อนก็ได้ตัวของจะคว่ำเนาะ
เศร้าเศร้าเมื่อยอยู่มันฮ้อนโพดเนาะจักสิไปเฮ็ดหยัง
แดดอ่อนแดด
บัดก็แวะมาเบิ่งหมู่เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม เบิ่งแหน่เลี้ยงคราวเดียวเป็นเป็นฟักแล้ว
ยี่สิบห้าวัน
กำลัง กำลังเอาออกจากจองามๆ
บ่บ่ถึงเดือนเด้บ่ถึงเดือน
ตั้งว่าสี่สิบห้าสิบกระด้ง ประมาณยี่สิบมื้อก็ได้ผล ผลมึงฟักหลอก เลี้ยงเออหือปันทองคำ อันนี้ก็นี่ค่าจออยู่บ่ได้เอาออก
อันมันบ่ทัน
นี่ม้วนหนึ่งกำลังเท่า
พี่ม้วนหนึ่งข้างใน
อืม
แถวในแม่นเบิด
บักหลายจอเลย
อันมื้อนี้ไม่ใช่กองบ่อยู่ไป
บัดม้วนได้เอาออกก่อนบ่นี่มันสาวสาวบานมาเบิ่งรักแด่มาเบิ่งเพิ่นสิสาว สาวไหม
สาวไหมน้อย
นี่หมอหนึ่งเจ้าของไปใส่ฮะ
จะขอไปอันนี่ล่ะลกอัน
เอาตัวนี้ผู้ใดสาว
ไม่ใช่เวก
ผู้นั่นล่ะ
โอ้มีเวกเอาเนี่ยยายกองไปใส่
ไม่ใช่กองไปฉีดยา
โอ้สิจ้า
ไอ้ของ
นี่ทางนี้หมอเดียดผ่านๆเลย
ทางทางนี้
อันข้างนั้นอันไม้น้อยข้างนี้ไม้ใหญ่
ทางนี้ไหมน้อย
อันนี้ไปเอาไม้หน่อยอันนั้นไหมอันอ้อเปียกนอกออก
เออ
ทางนี้ไหมน้อย
ลกอันนี้ออกย่านไม่ใช่กล่องมาย่านพะเนียดปนกัน
ช่วงนี้ไปใส่บ่ได้ก็เลยพากันเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมอยู่บ้าน
แห้งมันแรง
มัน
ช่วงโควิด
มันแห้งมันแล้งช่วงโควิดนำไปใส่บ่ได้ก็เลี้ยงไหมอยู่แต่เรือนเจ้าของไปเก็บม่อน นำไร่นำนา บ่นี่ผู้เพิ่นมัก
มาก
หลายสิบปีแล้วบ่ได้เฮ็ดเป็นบ่
อืม
จนว่าอายุปานนี้แล้วลูกหลานก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่ค่อยได้เพิ่นก็มาเลี้ยงมันออนซอนมันก็มาเฮ็ดซอยกัน
บ่มีแนวเฮ็ดเป็นดอกเฮ็ดเป็นแต่อันนี้ล่ะ
คนรุ่นใหม่เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมผู้เฒ่าเป็นพี่เลี้ยงเบิ่งให้ <laughs>
ดีตอนมีผู้มาเบิ่งให้
มีมีผู้เบิ่งให้มีพี่เลี้ยง
ว่ามีผู้บอก เออมีผู้บอก
แนะนำ
มีผู้บอกว่าจังที่จังซี่จังซี่ แล้วงานเอิ้นซื้อกับบ่ถือ
เออจักเขาเอิ้นอิหยังนี่
เออ เอิ้นเอิ้นซื้อกับบ่ถือเอิ้นซื้ออุปกรณ์มัน
พุ่นกระดงกระจอเพิ่นแข้งม่อนเพิ่น มื้อใดเนาะเราสิไปหาตัดไม้เม็ดแอ
โอ้ยอันไม่เสียแอก็อย่าพ่อแม่ดึงอันนี้บ้านได้แล้วอยู่
ตัดทิ่มไว้เด้อ
ไป
ตัดทิ่มไว้
ตัดยืนหัวหน้าเล็กๆน้อยๆ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาแต่ปลายมัน
เออ
เออก็ว่าสวยเอาแต่ปลายมัน
นะเอาตัดทิ่มไว้เด้อ ให้มันขู
บอกกันว่าตู่ๆเฮาไปหาอัน ไม้เม็ดแออันมาล่องมึงมัดมัดคือขมิ้นเขาเฮ็ดบ่
อืม
มัดเป็นถุงเป็น
ผู้เพิ่นนั่นจองดักแด้ ก็มีแต่ว่าเพิ่นสาวแล้วบ่น้อเพิ่นสาวแล้วบ่น้ออยากกินแต่ดักแด้โอ๊ยจักสิให้ผู้ใดแนว <laughs> ดักแด้ก็ขายดีดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
ตั้งแต่ก็มีราคาเนาะสมัยนี้เนาะ
ดักแด้ก็มีราคาสมัยซุมื้อนี้
คนกับคนรุ่น
หากินยากอยู่เด้ของมันสดๆ
ใหม่
ยังมาหาอีแม่
ใหม่ๆ ของบ้านๆเฮา
หาอีแบบ
อย่าบ่เบิ่งเอาเลย
เคยเห็นบ่นี่ล่ะตัวไหมเป็นดักแด้
นี่นี่ล่ะอีแบบสิพาหนูเลี้ยง รอบต่อมานี่
นั่นล่ะนี่ล่ะคนเก็บม่อนซอย
อืม
นี่บ่ม่อน
นี่ล่ะไหม
นี่ละไหม
เดี๋ยวมันก็เป็นดักแด้อยู่ตรงใต้ยามมื้อแลงมาก็สิอันนี้เป็นไหมออกเป็นเส้นแล้วบัดเพิ่นก็สิเอาดักแด้มาว่าจะกินจะขาย
เราใบม่อนอ่ะ
ม่อนก็เป็นใบคืออยู่ทงหมดแล้วม่อน
ตั้งแต่มันก็อยู่ทั้งไต
บักหลายก็จอหนึ่ง ได้จักจอหึสิบสี่สิบกว่าดงใส่จอเบิดจักจอ
แบบว่าใส่มือนี่จกมืออื่นจังซี่นะตุวันก็เอามาใส่ตัวใหม่
อืมเออเปลี่ยนออกเรื่อยเปลี่ยนออกเรื่อยบ่ได้นับนับ
เออ
มือมือที่แรกมันเป็นได้สิบเจ็ดบ่
มือที่แรกได้ได้ได้เท่าใดได้สามมือสองได้สิบเจ็ด
อืม
มือสี่ได้เก้า มือห้าได้หก
สาวหลอก พื้นบ้านเฮาเอิ้นสาวหลอก สาวไหม
เอาไหม อย่าสิว่ามัน
เด็กน้อยสมัยใหม่มันบ่ฮู้เด้มันว่ามันอีหยังมันจะมาดึงเพิ่นเล่นเห็นบ่นี่ เอาไปไหมมันจะไปเฮ็ดที่ใดมันจะไปดึงออกพอแล้ว มันเป็นแนวเล่นเด้
เอามันเป็นแนวใด
โอ้แค่อันเดียว
ที่มึงฮู้บ่นี่มัน
สิ
มันกินตัวใบไม้กินใบม่อนใบหม่อนน่ะจนจนทำรังมันเก่งบ่ เฮ็ดรังอันนี้ตัวมันอยู่ในนี่เป็นตักแด้มันเอาไปสาวเอาสินมันเฮ็ดไหมมาตำผ้าสินไหมนี่
มันเก่งคือหยังนี่แล่น
บ่ฮู้ที่
เดี๋ยวเห็นอีแม่เดี๋ยวเห็นอีแม่เฮ็ดสิอีเฮ็ดอิหยังดอกอีแม่ติ ตอนมันได้เตยหน่อยแม่ตู้มันคือบ่เห็นหุงนะ
อืม อืม
แนมหากับ